หนูทำอะไรคะมีนา
รดน้ำหม่อนอยู่ค่ะ
แหม พ่อใช้ให้รดน้ำหม่อนนี้สบายเหลือเกินเนาะ
มีเก้าอี้ด้วย เก้าอี้พกมาจากบ้านพอดีเลยวันนี้ สบายเลย
<laughs>
เรากำลังจะปรุงปุ๋ยหมักชีวภาพใส่ในนี้ แล้วเราก็จะมา
เราผสมแล้วอ้าวนี่ เอ้าปิดฝาก่อนเร็วปิดฝาสีเหลืองก่อนเร็ว
มีควันด้วยอย่างเท่เลยอ่ะ
พ่นไปเลยพ่นไปเลยอ้าวพ่นที่ พ่นด้วยพ่นให้มันติดใบ นั่นแหละพ่นไป นี่นากำลังพ่นใหญ่เลย พอดีสายถังมันขาดเราก็เลยใช้วิธี ให้พี่บิวเป็นคนยกถัง นี่มีสองคนวันนี้ใช้แรงงานเด็ก <laughs> พอแล้วพอแล้วทั่วแล้วไปต่อเลย
เราปั๊มให้มันแน่นทีเดียวแล้วเราก็ฉีดได้เลย
ฉีดจากข้างบนลงล่างค่ะ ฉีดไปฉีดไป รู้ไหมทำไมพ่อถึงให้ฉีด
ทำไมคะ
พ่อสบายไง
ไม่
<laughs> อีกอย่างหนึ่งก็คือว่า ไอตัว น้ำหมักสาร พอดอเนี่ยมันก็จะเป็นปุ๋ยทางใบ ต้นพืชจะกินได้ไวกว่ากินทางดิน
ข้างล่างบ้างนะ
และอีกอย่างหนึ่งมันจะทำให้ลูกเนี่ย ไหนล่ะลูกมอนเรา ไอ้เนี่ยมันจะทำให้ลูก หม่อนพวกนี้นะจะทำให้ลูกหม่อนพวกนี้โตๆ
ไม่ฉีดใส่กล้อง ก่อน
ถ้าฉีดใส่กล่องมาได้เด้ พังบัดเด
วางไว้ก็ได้ กำลังเดิน มันออก
ฉีดให้ทั่วทุกยอดเลยนะ
เจ้าของฉี่จะมากินที่ไหน
ตัวนี้ไม่เป็นพิษนะคะ ตัวนี้ไม่เป็นพิษไม่เป็นพิษ เอาฉีดไปฉีดไปข้างล่างด้วยข้างล่างด้วยท่อนล่างด้วย หนูพยายามอย่าให้หัวฉีดมันโดนนี่นะคะ
หม่อน
มันโดนหม่อนใช่ใช่ ข้างล่างนี้ข้างล่างนี้ข้างล่างนี้ ข้างล่างนี้มาฉีดกดเลย เนี่ย ซอกซอนเข้าไป ฉีดขึ้นข้างล่างข้างบนฉีดไปฉีดไปอย่างนั้นแหละไป
อีกแล้ว ลมมันแรง
ดูก่อน มาให้ ใช้ตัวไหน จึ๊บ นี่เลย น้ำหมักชีวภาพ โดยใช้สารเร่งซูเปอร์พอด2จาก กรมพัฒนาที่ดินครับนี่ เขาบอกว่าเร่งการเจริญเติบโตของพืช ตัวนี้แหละตัวนี้แหละเราก็เลยมาลองดูใช้อัตราส่วน1 ต่อ 500ฉีดพ่นครับ ไปดูเด็กๆกัน เป็นไงคะมีนา มวนบ่
มวนเลยล่ะ
มวนบ่เจ้า ถามผู้กดบ่ว่ามวนบ่ <laughs>
อีโพแล้วมันจะทำมันระเบิดแล้วผม ไม่รู้อ่ะ
ฉีดทุกยอดฉีดทุกยอดกดไปเลย
เห็นได้เหรอ
เอา เอ๊ะมันน่าสนุกป่ะพ่อว่า เดี๋ยวพ่อลองฉีดด้วยดีกว่า
แม่ ใช้แรงงานเด็กและเด็กสนุกกว่า
<laughs> เอาเดี๋ยวเราขอตัวก่อนเดี๋ยวไปแย่งเด็กฉีดก่อนรู้สึก
เฮ้ย
น่าจะสนุก
ไม่ให้แย่ง
น้องมีนาเอาบ๊ายบายก่อนเร็วเดี๋ยวช่วยกันฉีดกันเร็ว
บ๊ายบายจ้า
<laughs> สวัสดีจ้า
เดี๋ยวมาดูกันใครจะได้ฉีดเยอะสุด